วันนี้เราจะมาทำเป็น เอ่อ อันนี้แต่ป้อล้างอันนี้ ที่เป็นแบบ เวลาที่ผลไม้เราเยอะๆอะเราไม่มีที่เก็บใช่ไหม เราสามารถ ถ้าเราไม่ไม่ไม่อยาก Tupperware หรือว่าแบบเราอยากรู้สึกว่าเราอยากเก๋อะเรามี วันนี้เราจะมาสอน สอนการแบบ ใช้แจกันที่มีอยู่ที่บ้านให้เป็นประโยชน์กัน เพราะว่าอันนี้เราก็ไม่ค่อยได้ใช้เพราะว่ามัน รูปทรงเหมือนบาตรพระแต่ว่ามันก็สวยแหละแต่ว่า เราสามารถทำมาใส่เป็น เป็น holder เวลาแบบเหมือนเวลาตั้งไว้แบบเหมือนแขกมาบ้านแล้วก็ตั้งไว้เอาไว้เอาไว้ทานแหละก็สามารถแบบ ใช้ได้ เราต้องให้ดู นึกถึงแบบเอ่อเวลาแบบเหมือนตามบ้านตามบ้านที่ที่ต่างประเทศเขาแบบเขาเขามีแบบ festive มีงาน มีงานเนี่ยออกปะเขาจะมีผลไม้ตั้งเยอะๆเนี่ยออกปะ คือผลไม้อะมันมีความหมายแบบถึงความร่ำรวย ในแบบในในเอ่อต่างชาติอะไรอย่างเงี้ยนะ เคยเห็นในหนังพวกแวร์ซายอะไรอย่างงี้ป่ะที่แบบที่แบบว่าเหมือนเขาเอาแบบ เอาพวกผักพวกอาหารอย่างเงี้ยมาตั้งกองกองให้มันเยอะๆให้มันเหลือๆเนี่ยเขาอารมณ์ว่าเหมือนกับมันจะทำให้แบบโชคดีแบบเหมือนกับบ้านบ้านนี้แบบมีเหลือกินเหลือใช้นะอะไรประมาณเนี้ยครับ ก็ตามเรื่องกันไปแต่คือแบบส่วนตัวมันสวยดีอะแล้วมันก็ว่า เวลาแบบสมมุติตั้งไว้มันก็ดูแบบ ตั้งไว้เฉยๆไม่กินยังสวยเลย อาจจะต้องแบบ คือต้องดูอ่ดูเขาเรียกว่าไง ดูสภาพรูปทรงของของของผลไม้ด้วยนะคะ ให้มันแบบ พอดีกับ ไซส์ของเอ่อ Apple แต่รู้สึกว่าอันนี้ส่วน เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนเป็นอันนี้อีกอัน แจกันเยอะที่บ้าน ชอบจัดดอกไม้ ก็เลยมีแจกันเยอะเป็นพิเศษ บางอันก็แบบไม่ได้ซื้อของแพงหมดนะคือซื้อแบบทุกแบบทุกที่ที่ชอบที่ชอบเหมือน รู้สึกว่า ของอะไรอย่างเงี้ยมัน ไม่จำเป็นต้องแพงไปตลอดไม่ได้มันแพงมันไม่ได้แปลว่าจะสวยกว่าหรือว่าดีกว่า แต่มันต้องเก๋ก็คือเราก็เนี่ย คนเห็นไหม ง่ายๆอะแต่ว่านั่นนั่นขออย่างว่าเวลาเวลาสมมติจะใส่อะให้เช็ดให้สะอาด เพราะว่าถ้าสมมติว่ามันเกิดฝ้า มันจะดูผลไม้สกปรก โอเคองุ่นเนี่ยโอเคเราก็จะใช้เป็นอีกโฟลเดอร์หนึ่งที่เรามี เพราะเรามีแจเยอะมาก เราเป็นคนชอบแจกัน เพราะร้านนะครับ คือมันไม่ยากเลย อาจจะแบบโฮองุ่นไว้ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะให้มันดูแบบ มีแบบ layer เหมือนสมมติว่าจะกินก็จะได้กินง่ายหยิบขึ้นมากินง่ายทานง่ายอะไรง่าย เหมือนเวลาแขกเดินเข้ามาแบบเขาแบบ อาจจะเป็น snack แบบเล่นๆก่อนแบบ appetizer ก็ก็ก็ไม่ก็เป็นไอเดียที่ดี นั่นคิดว่าน่าจะใส่องุ่นองุ่น ให้มันดูเป็น layer สี่ชั้น ที่เกิดขึ้น โอเค just แค่นี้พอละ เห็นไหมแค่นี้ก็ ก็สวยได้โดยที่แบบไม่จำเป็นต้องไปซื้อแบบ tray ที่แบบเกินไป อย่าลืมเช็ดเช็ดอ่องแก้วให้สะอาดเพราะว่าถ้ามันเปียกอ่ะมันจะชื้นแล้วมันความชื้นมันทำให้ คือเข้าใจว่าดอกไม้เออผลไม้มันต้องอยู่ที่เย็นนะแต่ว่าที่ชื้นที่เย็นมันไม่เหมือนกันที่ชื้นมันทำให้เกิดเชื้อรา
พี่กิมจูแต่งสวยๆให้ดูหน่อยเดี๋ยวผมล้างให้
ได้ได้ not time ไม่ยาก อาจจะต้องเปลี่ยน holder แต่ว่า not that hard to do แค่แบบแบบ แค่นี้ก็พอแล้ว ที่เหลือก็แบบที่เหลือก็แบบใส่ใส่แบบ Tupperware เพราะมี Tupperware อยู่ในตู้เนี่ยที่เหลือก็ใส่ใส่ทบโลบอย่างเงี้ยแหละ เพราะว่ามันมี Tupperware คือจะใส่อันนี้ก็ได้เพราะมันก็ เก๋ๆได้เหมือนกัน แต่อย่าลืมว่าต้องให้แห้งๆนะเพราะว่าถ้าไม่แห้งมัน มันจะดูแบบ มันจะดูแบบไม่น่ากินอ่ะเออ แค่นี้เสร็จแล้ว
ดูดีเลยครับพี่
easy easy เท่านี้เองค่ะทุกคนค่ะ มันง่ายมากค่ะ แค่นี้แล้วก็มีเป็นแบบเหมือนเป็นแบบเป็น fruit corner แบบมุมผลไม้ใช่ไหมเออมุมผลไม้ที่แบบเหมือนอยู่ที่บ้านเลย ให้มันดูน่ารัก แขกไปแขกมาก็จะแบบน่ารักเดี๋ยวอันนี้เราก็แต่ป้อล้างเราก็ใส่ Tupperware เพราะว่าอันนี้แบบมันไม่ต้องสวยแล้วไงมันก็สวยมันแค่เรียบร้อยพอ เห็นไหมครับว่าไม่ยากเลยค่ะ very very easy ค่ะ ทำง่ายกว่า ทำง่ายกว่าไปซื้อบุกยองบอลอีกนะ ไม่โปะด้วยเพราะว่า เพราะว่าอันนี้เป็นผลไม้จริง